โดนแซวหนัก Lisa Blackpink รับจ๊อบเป็นตัวประกอบใน Pink Venom หาเงินเลี้ยงลูกๆทั้ง 6 เมื่อวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ Blackpink ได้ปล่อยมิวสิกวิดีโอ Pink Venom ที่ทุกคนทั่วโลกต่างรอคอย รวมถึงคลิปเบื้องหลังการถ่ายทำสุดอลังการ สมกับเป็นมิวสิกวิดีโอที่มีต้นทุนการผลิตสูงที่สุดของค่าย YG Entertainment และในคลิปเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ Pink Venom ของ Blackpink มีการเฉลยแล้วค่ะ ว่าหนึ่งในบุคคลชุดดำในฉากการแสดงเครื่องดนตรีโบราณของจีซู นั่นก็คือน้องลิซ่านั่นเองค่ะ ซึ่งในคลิปเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอ Pink Venom เราจะเห็นว่า Blackpink เป็นผู้สร้างบรรยากาศที่สดใสเสมอ แม้ว่าหน้ากล้องเราจะได้เห็นภาพความเป็นมืออาชีพของไอดอลระดับโลก แต่พอตัดภาพมาหลังจากหน้ากล้อง ทั้งสี่สาวก็กลายเป็นเด็กน้อยแสนซนที่เรียกรอยยิ้มของคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีค่ะ และนอกจากนี้ในคลิปเบื้องหลังยังมีการเผยว่าน้องลิซ่าเป็นหนึ่งในบุคคลชุดดำในฉากการแสดงเครื่องดนตรีโบราณของพี่จีซู และหลังจากถ่ายทำฉากนี้แล้วเธอถอดแว่นตาพร้อมกับยิ้มให้กล้องอย่างน่ารัก ซึ่งก็เรียกเสียงเอ็นดูจากแฟนๆจำนวนมาก และหลายคนแซวว่าที่ลิซ่าต้องทำงานหนักขนาดนี้ ก็เพราะต้องหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว L Family ซึ่งประกอบด้วยลูกๆที่น่ารักทั้งหมด 6 ตัวของเธอนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้ค่ะมิวสิกวิดีโอ Pink Venom ยังมีผู้ชมทะลุ 80 ล้านครั้งใน 21 ชั่วโมง หลังจากการเผยแพร่บน YouTube และขึ้นอันดับหนึ่งในฐานะวิดีโอที่มีคนดูมากที่สุดในรอบ 24 ชั่วโมงด้วยค่ะ และนี่ก็คือความน่ารักของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ